เราจะยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ของรวิภาที่ทำจิวเวลรี่เราเรื่องของ Gentlewoman ในเรื่องของ เอส โอ เอส อย่างเงี้ยฮะแบรนด์พวกนี้ก่อตั้งไม่ใช่ดีไซเนอร์ก่อตั้ง แต่ว่าเป็นคนที่จบทางด้านของการเงินก่อตั้ง ฉะนั้นเขาจะเห็นในด้านของ cash flow ในด้านของ Data Big Data ขึ้นมาทำซึ่งมันจะต่างกับเราเนาะเราก็จะแชร์มุมมองของคนที่เป็น Creative Mind ลุกขึ้นมาทำแบรนด์ซะมากกว่าเนาะมันก็เลยทำไมมันถึงผ่านมา ห้า แบรนด์ เนื่องจากว่าพอเราทำถึงช่วงพักหนึ่งนะครับมันจะเหมือนกับ cycle ของแบรนด์ละกันว่ามันมีขึ้นแล้วมีลง แต่ว่าปัญหาคือว่าเวลาที่เราทำคนเดียวโดยไม่ได้มี part อื่นที่มันเป็น Marketing base พี อาร์ base หรือว่าคนที่ทำ strategic base เนี่ยปัญหาคือการ pick up แบรนด์จากตัวที่มันเป็น curve ลงให้ขึ้นนะทำยาก จุดสิ่งที่ทำก็คือว่าเราเปลี่ยนแบรนด์คือเราเราสร้างแบรนด์ใหม่ ปัจจุบันการสร้างแบรนด์ใหม่ทำง่ายมาก แต่ว่าการไป maintain แบรนด์คือยากมาก นี่คือมุมมองของคนที่ทำแบรนด์มาเกือบกี่ปีเกือบยี่สิบปีสิบห้าสิบห้าสิบหกปีเนาะมันเลยผ่านมาห้าแบรนด์เนาะอย่างเนี้ยแบรนด์เอกทองประเสริฐจริงๆเป็นแบรนด์แรกที่เราทำเนี่ยคือทำจิวเวลรี่เลยทำตั้งแต่แบบปี สองพันเก้า แล้วไม่เคยทำเมืองไทยเลยคือทำแบบเนื่องจากว่าจบยุโรปปั๊บเราก็เลยทำที่ฝรั่งเศสเลยทำที่เบลเยียมเลย แล้วเป็นแบรนด์จริงๆแล้วเป็นแบรนด์ที่ทำให้ชื่อของตัวเองอะ fix อยู่ในตัวแฟชั่น industry ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่ม เนื่องจากว่ามันเป็นแบรนด์ที่ success ในระบบในระดับ global เนาะขายอยู่ประมาณแบบเหมือนแทบจะแบบ หกสิบ ประเทศทั่วโลกอยู่ในแบบในห้างที่ดีที่สุดในโลกตั้งแต่แบบ Le Bon Marché Joyce ที่ฮ่องกง Isetan ที่ญี่ปุ่นไอทีที่จีน จนถึงแบบ select shop ที่มันดีที่สุดในโลกอะทั่วโลก แต่ปัญหาลอนดอนก็มีอย่างเงี้ย Selfridges มีมีที่ Browns มีอย่างเงี้ยแต่ปัญหาคือว่าเวลาที่เราทำแบรนด์ออกมาเองอะอย่างที่ว่าพอมันขึ้นสูงสุดปั๊บ cycle ของแฟชั่นเป็นทุกอย่างก็คือว่ามันขึ้นแล้วมันลง พอมันลงปั๊บ ทุกอย่างมันเปลี่ยนเนื่องจากว่าเราทำ costume jewelry เราไม่ได้ทำ fine jewelry เทรนด์มันเปลี่ยนตอนปี สองพันสิบสี่-สองพันสิบห้า ปั๊บสู่จากแฟชั่นจิวเวลรี่สู่เอ่อสู่สู่ fine jewelry ซึ่ง for fine jewelry ปั๊บอะเองไม่สามารถ contain ได้เนื่องจากว่าเราไม่ได้มี capacity ในการ stock ทองคำ stock platinum stock เพชรเนื่องจากว่าเราไม่ได้มี facility ในการทำฉะนั้นเราก็เลยหันมาเริ่มแบบ add ตัวที่มันเป็น evening เข้ามา ก็ทำได้สักพักหนึ่งในในไทยเนาะลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มที่มันเป็นแบบ Middle East ที่เข้ามา อ่าเป็น wellness ขึ้นมาแล้วก็ใส่ชุดประมาณนี้เข้ามาก็มีขายที่ Emporium บ้างนะในในปัจจุบันตัวนี้ไม่มีแล้วในในปัจจุบันเอกในฐานะชื่อตัวเนี้ยรับหน้าที่เป็น consult project เช่นแบบงาน โอ ท็อป งานแบบ งานเกี่ยวกับราชการซะส่วนใหญ่นะฮะทำกับกระทรวงวัฒนธรรมทำกับกระทรวงพาณิชย์นะก็จะเป็นในชื่อเอกทองประเสริฐในการทำ consult ตัวโปรเจกต์ต่างๆเนาะอันนี้เป็นแค่เป็นแค่โปรเจกต์ละอ่าอันเดียวแล้วกันเนาะ อ่ากับการที่คำถามเรื่องของ identity ของแบรนด์อ่ะ identity ของแบรนด์ของเอกทองประเสริฐเนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มจากคำว่า อะไรคือสิ่งหรูหราคือ what is luxury เนาะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นจากการที่ว่าเรามองตลาดแต่ว่าเราตั้งคำถามเกี่ยวกับ industry ของของมัน เนาะว่าเฮ้ยเราทำอยู่ใน luxury market เนาะแต่ว่าอะไรคือคำจำกัดความของคำว่า luxury มันก็เลยทำออกมาเป็นจิวเวลรี่อันหนึ่งที่เป็นทำจากซิลิโคน เป็นยางที่อยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมแบบ พื้นพื้นพวกห้องแลบต่างๆหรือว่าพวกกรอบประตูต่างๆที่เป็นซิลิโคนซึ่งมันเป็นวัสดุที่ถูกมากเนาะ วัสดุที่มันเป็น industrial use ซึ่งมันตรงข้ามกับคำว่า luxury ใน mindset ของคนที่จะต้องทำมือจะต้องมาจากทองคำจะต้องมาจากเพชร สิ่งที่เราทำคือเราทำแบบเป็นจิวเวลรี่ที่เป็น ทรงแบบเหมือนสร้อยคาเทียไงฮะแต่ว่าเป็นซิลิโคนทั้งอัน มันเลยตอนนั้นอ่ะประมาณปีสองพันสิบเอ็ดมั้ง ก็คือว่ามันเป็นจุดที่เหมือนกับบล็อกเกอร์ช่วงนั้นยังไม่มีแบบยังไม่มี TikTok เนาะบล็อกเกอร์ชาว รัสเซีย ไปซื้อสร้อยหนึ่งเส้น ที่ opening ceremony ที่น่าจะ แอล เอ หรือนิวยอร์ก แล้วหลังจากนั้นมาก็คือว่าทุกคนต้องการสร้อยเส้นนี้ เนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่ในใน moment นั้นแล้วกันเนาะมันก็คือว่าสิ่งที่ใส่ง่ายใส่กับเสื้อยืดได้มันจิวเวลรี่ที่แบบใส่ได้แบบหลากหลายมาก เนาะซึ่งอันเนี้ย มันก็เลยเป็น หลายๆ factor ที่ ไม่ใช่คุณมีสินค้าดีอย่างเดียว เนาะการที่จะทำให้แบรนด์ success ได้มันหลาย factor มากก็คือว่าสินค้าต้องดี location ขายต้องถูก เนาะ คนที่จับของคุณเป็นใครนั่นคือ communication เนี่ย มันหลายๆ factor รวมกันเนาะคุณจะขายกับใคร อย่างอย่างผมเองอ่ะทำ ทำ international market หรือว่าทำตลาดต่างประเทศอ่ะตั้งแต่แรกเลยคือ สองพันเก้า คือว่า เราอยู่ใน trade fair เราอยู่ในโชว์รูม เนาะเราตอนนั้นยังไม่มี retail เราเราทำในลักษณะของแบบ บี ทู บี คือ business to business ก่อนเนาะฉะนั้นเราจะเจอแบบ buyer เข้ามาซื้อเลยคือซื้อไปขายต่อเหมือน Club ทเวนตี้วันเนี้ยเคยเป็นลูกค้าเราเราเราเคยขาย Club ทเวนตี้วันที่เอราวัณ กับที่พารากอนอย่างเงี้ยก็จะเป็นลูกค้าประมาณกลุ่มนี้ฮะซื้อไปแล้วก็ขายต่อ อันนี้คือส่วนของแบรนด์นี้อย่างเดียวเนาะ
อันนี้นะคะโอ้โหเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยที่พวกเราจะต้องอ่าเป็นอ่าเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปไปเริ่มอีกอีกอีกแบรนด์หนึ่งนะคะว่าอันนี้อยากจะให้พวกเราได้เห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆว่าการที่เราจะปั้นแบรนด์เนี่ยไม่ท่านท่านอาจารย์บอกแล้วว่าไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ดีอย่างเดียวนะต้องเป็นการ integrate บูรณาการทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว ผลิตภัณฑ์เองซึ่งต้องมีความโดดเด่นแตกต่างซึ่งต้องค้นหาให้เจอถ้าอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะพลิกจากตัวซิลิโคนซึ่งราคาถูกมากๆเลยแต่ทำให้เป็น luxury ได้เช่นเดียวกับของเราก็เหมือนกันซอฟต์พาวเวอร์เอกลักษณ์ของไทยเนี่ยเรามีเยอะแยะมากมายเราจะทำยังไงที่จะพลิกออกมาให้ ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายของเราได้นะคะในต่างประเทศเรา อย่างที่ท่านอาจารย์บอกแล้วเราต้องรู้จักตลาดของเราให้ลึกให้จริงนะคะแล้วก็มีส่วนผสมในเรื่องของการตลาดทุกอย่างเนี่ยให้ สอดคล้องกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะว่าท่านอาจารย์เนี่ยก็นอกจากจะสามารถพลิกจากผลิตภัณฑ์ ที่ของ ปกติให้เป็นอของ Luxury ได้แล้วเนี่ยเมื่อถึงตัว cycle ของตัวแฟชั่นเองเนี่ยนะคะท่านอาจารย์ก็ได้ได้ได้แชร์ให้เห็นว่าเราเนี่ยจะต้องมีการจัดการกับความเสี่ยงนั้นด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวตัวอย่างของท่านว่าเดี๋ยวท่านก็จะมาแชร์ในในอีกช่วงหนึ่งว่าแล้วท่านอ่ะจะพลิกจากเอ่อจากบทเรียนตัวเนี้ยในอนาคตเนี่ยท่านมีการจัดการกับความเสี่ยงตรงนี้ไงเมื่อถึง cycle นะคะอ่ะทีนี้เรามาถึงอีกแบรนด์หนึ่งดีกว่านะคะก็คืออ่าของ Wonder Anatomy เชิญอาจารย์เฉลิมเกียรติแชร์นิดนึง
อย่างของป๊อปอะครับ จะค่อนข้างต่างต่างกับของเอกของป๊อปอาจจะเริ่มด้วยความไม่รู้ เหมือนว่าป๊อปจบ interior มาก่อน แล้วก็มาทำเสื้อผ้า เสร็จแล้ว ก็จับพลัดจับผลูได้ไปเรียนแฟชั่นต่อ แต่ว่าจริงๆคือเริ่มทำเสื้อผ้ามาก่อนที่จะไปเรียน มันก็เลยจะเป็นแนวแบบลองผิดลองถูก เหมือนทำด้วยความไม่รู้อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็จะเป็นแบบที่เอกบอกว่า เหมือนเราเอาเอา เราอยากทำอันเนี้ยเราเอา passion ของเราเริ่มก่อน เราก็จะไม่มีความรู้เรื่องการด้านการเงินด้านการบริหารอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโชคดีมีพี่สาวที่ ทำเรื่องตัวเลขกับการเงินให้ ก็เลยเหมือนว่ามันก็ มาถูกที่ถูกเวลามันก็เลยดำเนินต่อไปได้ แต่ถ้าไม่มีพี่สาวช่วยก็อาจจะแบบปิดแบรนด์ไปตั้งแต่แรกแล้ว ก็จริงๆ ถ้าใครไม่ได้มี partner อย่างเงี้ยครับอาจอาจจะต้องหาใครที่ดูเรื่องการเงินช่วยนิดนึง เพราะไม่งั้นสมมุติถ้าเราเอา design lead อย่างเดียวมันมันอาจจะไม่ได้ success เนาะ
จริงๆมันเป็นหลายเคสอย่างที่เราเก็บข้อมูลมาฮะอย่างอย่างโอท็อปเองหรือชุมชนเองนะคือเขาทำไปเรื่อยๆ แต่ทำไมคำถามคือว่าทำไมเขายังเป็นหนี้กยศ เพราะว่าการเงินสำคัญมากในการทำธุรกิจเพราะ in the end fashion นะฮะถึงแม้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งสร้างสรรค์เนาะมันเป็นศิลปะแบบหนึ่งแต่ในท้ายสุดมันคือธุรกิจ ซึ่งธุรกิจนะมัน run ด้วยเงินทุน อันนี้สำคัญมากอย่างอย่างที่บอกไปคือ เราก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเนื่องจากว่าเราไม่ได้มี partner ที่เป็นการเงินละกันเราเรายังยังโชคดีที่ทางบ้าน support มาเรื่อยๆนะฮะมันก็เลยแบบเหมือนค่อนข้างผ่านวิกฤตได้
อย่างอย่างของป๊อปแบบจริงๆทุกคนไม่ได้ต้องเริ่มจากเงินเยอะๆแล้วต้องให้ภาพสวยหรูของป๊อปแบบเริ่มที่ เอ่อ เมเจอร์รัชโยธินสมัยก่อนที่เป็นเปิดท้ายขายของทันกันไหมครับอาจจะทันเนาะนานแล้วยี่สิบเกือบยี่สิบปีแล้วเนาะ ก็ตอนแรกก็รับคนอื่นมาขายก่อนระหว่างเรียนแล้วก็เหมือนไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวก็เจอจากจาโนเม่ก็อยากได้จะเป็นพวกแบบมีของไว้ก่อนเย็บเป็นไหมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ เอาจากนั้นน่ะมาลองเย็บเสื้อทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่า pattern ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ เราสมัยก่อนจะ search จะอะไรมันก็ลำบากเหมือนแบบซื้อผ้ายืดที่ไหนเราก็ต้องแบบไปคอยถามคนอะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็เอามาลองเย็บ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 ให้มันมีคอมีแขนออกได้จบเย็บเรียบร้อยไหม ก็ไม่รู้อ่ะไม่เรียบร้อยปุ๊บเราก็ทำยังไงให้มันดู ดูเออใส่ได้แล้วก็โชว์รอเอชไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาปรากฏขายได้ปุ๊บมันก็เลยทำให้เรายิ่งกล้าทำอย่างเงี้ยครับอ่ะลองทำตัวที่หนึ่งขายได้ตัวที่สองขายได้พอทำเสื้อผ้าเสร็จก็เริ่มมาทำเป็นกระเป๋าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับลองลองแขวนขายดูมันจะเป็นแนวทดลองอะไรอย่างงี้มากกว่า
เรามีกลยุทธ์ไหมคะที่ว่าเออสู่ความสำเร็จที่ทำให้เป็นที่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นอกจากการเออทดลอง Market Survey แล้วเออแต่ตรงเนี้ยค่ะเรามีกลยุทธ์อื่นที่
จริงๆ เหมือนตอนแรกเพราะว่าไม่ได้เรียนอะไรมาเลยแล้วพอเอาจริงๆมันจะมาเริ่มรู้เวลาที่เรามาเข้าโครงการอย่างเงี้ยครับก็จะมี คนที่มีประสบการณ์มาช่วยแชร์แล้วเราก็เหมือนค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่าครับแล้วก็เอามาปรับใช้ว่าเพราะว่าอย่างอย่างบางคนแชร์ประสบการณ์ไปมันมันอาจจะใช้ไม่ได้ทั้งหมดสำหรับทุกคนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเราเอามาปรับใช้กับกับเหมือนธุรกิจของเราได้ ครับ
แสดงว่าเวทีกิจกรรมเหล่านี้เป็นทางลัดสู่ความสำเร็จถูกไหมคะเพราะว่าได้รวบรวมเอากูรูแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในทุกๆด้านนะคะที่อาจะมาให้คำปรึกษาเราแล้วก็ให้ความรู้กับเราในทุกๆศาสตร์ที่ท่านอาจารย์บอกแล้วว่ามีความสำคัญมากไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์นะในเรื่องของการเงินเพราะว่าปัญหาของ โอท็อป เราเนี่ยจะ มีปัญหามากในเรื่องของการคิดต้นทุนคุณป้าบางทีเนี่ยเดินทางไปขายของที่งานเนี่ยอ๋อถามว่าต้นทุนการเดินทางไปเที่ยวอ๋อไม่มีหรอกถือว่าเดินทางมามามาเที่ยวเฉยๆก็ก็ไม่ต้องคิดค่าตัวหรอกอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะอาจารย์อย่างเงี้ยเรา
เพราะว่ามันคือต้นทุนแฝงเนาะมันมีต้นทุนหลักก็คือค่าวัสดุค่าแรงต่างๆ แต่ต้นทุนแฝงเนี่ยจริงๆเยอะมากเนาะต้นทุนแฝงก็คือว่าเขาไม่ได้คิดค่าตัวเขาเลยไม่ได้คิดเงินเดือนเขาไม่ได้คิดค่าเดินทางไม่ได้คิดค่าค่าบูธอาจจะไม่ออกเพราะว่ามันเป็น support จากภาครัฐเนาะแต่จริงๆแล้วเวลาที่เราคิดราคาสมมุติว่า โอท็อปบอกเฮ้ยผลิตตัวนี้สามร้อยเขาขายแบบสี่ร้อยนั่นหมายความว่าคุณขาดทุนทันทีเพราะว่า ถ้าคุณไปขายที่ไหนแล้วมีค่าที่ปรับค่าที่จะกินเข้าไปในตรงนี้ อาจจะหมดไปเลยก็ได้ อันนี้สำคัญคือการคิดต้นทุนเนี่ยจริงๆต้องเรียนกันทุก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  industry
เป็นหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมคะอย่างตอนนี้เรามีเป้าหมายว่าเราอ่ะอยากจะไปออกบูธงานหลังจากเนี้ยเดี๋ยววันที่ต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราจะไปออก บูธเมกะโชว์แล้วก็ ตอนกันยายนเนี่ยผู้ที่มีแผนธุรกิจโดดเด่นเนี่ยเราจะไปฮ่องกงกันที่งาน Center Stage ที่ฮ่องกงค่ะก็อยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยแชร์ว่าเอ้ยเราต้องเตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งราคาต้องมีใบอะไรมั่งต้องเตรียมอะไรในเรื่องของแบบถ้ามีลูกค้ามาจะ place order เนี่ยเราต้องมี เอกสารอะไรเตรียมอะไรเตรียม ยังไงบ้างที่สำคัญ
มีมีได้สอนเขาไหมครับ ยังยังไม่มีเนาะ
อย่าง ที่ไปต่างประเทศออกออกบูธต่างประเทศอย่าง
อ๋อยัง ก็จริงๆแล้วมันก็คือมี line sheet lookbook เนาะ order sheet ต่างๆ ซึ่งใน order sheet เนี่ยจะต้องมี condition ทั้งหมดว่าเฮ้ยเราส่งเป็นแบบไหน เพราะราคาที่เราตั้งมาปั๊บเป็น wholesale เราก็ต้องคิดต่อนะว่า retail เขาเป็นเป็นยังไง คือในปัจจุบันของ business บี ทู บี อะอย่างที่เอกบอกไปว่าเขาซื้อเราหนึ่งร้อยเขาไปขายต่อสี่ร้อย ห้าร้อย สามสี่ร้อย ห้าร้อยได้หมด เนื่องจากว่ามันมันผ่านหลาย process เพราะว่าหนึ่งร้อยปั๊บ เขาต้องจ่ายค่า import tax เข้ามาเขาต้องจ่ายค่า logistics เขาต้องจ่ายค่า ค่าที่ของเขาเนาะค่าเงินเดือนของพนักงานขายเขา ค่าความเสี่ยงของสินค้าที่เราอาจจะขายได้ขายไม่ได้ คือของที่ขายใน select shop อย่าง Club twenty-one Decorum พวกเนี้ยฮะก็คือว่ามันจะผ่าน process นี้หมด ก็คือว่ามันจะถูกบวกเข้าไปประมาณสามเท่าสี่เท่า อยู่แล้ว แล้วมันก็จะ on sale on sale เขา maximum ได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่านั้นคือเขาขาดทุนทันที เนื่องจากว่าต้นทุนจริงๆเขาอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาจะมีค่า import tax ที่ต้องอย่างเมืองไทยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะของ luxury goods ที่ส่งเข้ามาเนาะ อย่าง luxury ทั้งหมดอย่างหรือวิตตองชาแนลพวกนี้ต้นทุนจริงๆก็คืออยู่ที่หักไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือยิ่ง luxury มากเท่าไหร่อะฮะต้นทุนกับ final price อะจะยิ่งห่างกัน กระเป๋า Chanel สองแสนผลิตจริงอาจจะอยู่ที่ประมาณไม่ถึงหมื่น เนาะนอกนั้นคือ marketing
อืม
cost ล้วนๆต้องจ้าง influencer ต้องบิน guest แบบ A level guest ไปดูโชว์ต้องจัดโชว์ต้องทำ พี อาร์ พวกนี้คือสิ่งที่เป็นต้นทุนแฝงทั้งหมด เนาะ ยิ่งคุณทำธุรกิจนี้ดีเข้าไปเท่าไหร่อะฮะต้นทุนแฝงจะสูงมากอย่างอย่างเราตอนเนี้ยเราไม่ได้มี cost ลงตรงนี้เนื่องจากเอกอย่างอย่างที่เอกว่าก็คือว่าเราสนใจใน quality ของ product มากกว่าการทำ marketing ฉะนั้นลูกค้าเราตอนเนี้ยที่เราทำอ่ะเลยกลายเป็นเหมือน tourist หรือคนที่ชอบ product มากกว่าคนที่ชอบ การ communication แต่ว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่ success อย่างที่เอกว่าก็คือว่ากระเป๋าที่ขายดี ๆ เลยในปัจจุบันอย่าง Rally Movement หรือว่าอย่าง Merch หรือว่าอย่าง Gentlewoman นะเขามีการ invest ลงในด้านของ communication เยอะมาก เขาจะต้องส่งให้ดารา influencer ใช้ถือโพสต์ลง TikTok Instagram ต่าง ๆ พวกนี้เป็น cost หมดเลย ไม่มีใครทำฟรีนะฮะ เนื่องจากว่านอกจากว่าเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่แบบเด็กมาก ๆ โอเคก็ทำฟรี แต่จริงๆก็คือ อ่ะถ้าถ้าทุกคนรู้ว่าลิซ่าโพสต์หนึ่งหลัก น่าจะยี่สิบล้านมั้งต่อหนึ่งโพสต์ไม่แน่ใจอาจจะสูงกว่านั้น เนื่องจากว่า สิ่งที่ลิซ่าถือทุกชิ้น โซเอา เนาะ นั่นหมายนั่นทำไมลิซ่าถึงขึ้นเป็น ambassador ของ Louis Vuitton เพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ทำ generate margin ให้แบรนด์ เนาะเขาไม่ได้อยู่ดีเอาลิซ่า มาเป็น ambassador สิไม่ทุกอย่างถูก calculate อยู่ในหัวของ ฝ่าย financial ทั้งหมดว่า เขาโพสต์หนึ่งโพสต์จะต้องได้ return กลับมาเท่าไหร่เขาจ่ายยี่สิบล้าน กลับมาอาจจะสองพันล้านประมาณเนี้ยจริงๆอาจจะเยอะกว่ายี่สิบก็อาจจะผม รู้ rate มาแต่จำไม่ได้
แล้วถ้าเป็นแบรนด์เล็กๆควรยังไงแนะนำไหม
แบรนด์เล็กๆก็คือว่าอ่านั่นคือในปัจจุบันนะฮะเรามี เอ ไอ เรามีโซเชียลมีเดียที่เราสามารถทำได้เนาะในการที่ทำวิดีโอเองได้ในการที่ทำรูปเองได้ generate รูปเองได้คือสิ่งพวกเนี้ยเราทำเองได้คือไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราต้องจ้างแบบโอ้ full team คือเมื่อก่อนแบบถ่าย lookbook ทีก็คือแสน up
เป็นแสนอืม
ห้าหมื่นในปัจจุบันน่ะ scale down ลงมาเนื่องจากว่ามันมีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้นสตูดิโอที่มีเยอะขึ้นช่างภาพที่มีตั้งแต่ gen เด็กจนถึง gen ผู้ใหญ่แบบที่อาจเลือกแบบฝรั่งแบบไทยเนี่ยได้หมด
หลากหลาย
หลากหลายมากเนาะแต่ว่า beyond กว่านั้นก็คือว่าเรามีเทคโนโลยีเข้ามาที่ในปัจจุบันมาแย่งงาน แบบ เนาะก็คือว่าเราแบบถ่ายรูปลงไป สั่งให้มันแบบว่าให้มีจะเป็นแบบฝรั่งถือสินค้า Product ตัวนี้แล้วทำเป็นวิดีโอได้ด้วย ในราคาฟรีหรือว่าอาจจะจ่ายแบบหลักร้อยต่อเดือน เนี่ยมันก็เลยเป็น ถือเป็น benefit แล้วกันในการทำในปัจจุบัน แต่ ข้อเสียก็คือว่าถ้าคุณทำได้ ทุกคนก็ทำได้อ่ะเราก็ต้องหามุมมอง อื่นขึ้นมา อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ครีเอทีฟจะเข้ามาช่วยจัดการละว่าจะทำยังไงให้มันแตกต่างกัน
อันนี้เป็น มุมมองที่ดีมากที่ท่านวิทยากรได้แชร์ให้เราเห็นว่าถึงแม้เราจะเป็นตัวเล็กๆนะคะแต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยใหม่ๆมากมายทั้ง เอ ไอ นะคะ ทั้ง ChatGPT หรือ ในเรื่องของ เอ ไอ ที่จะมาช่วยสร้างภาพหรือว่า ทำต่างๆแต่ว่ามันก็เหมือนดาบสองคมนะคะเพราะว่าในเมื่อเรามีคนอื่นก็มีดังนั้นเนี่ย ความแตกต่างก็อยู่ที่คอนเทนต์นะคะอยู่ที่ความสร้างสรรค์ของเรานะคะว่าเราเนี่ยจะจับ จุดในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคของเราแล้วก็สร้างคอนเทนต์ให้มันตรงได้ยังไงบ้างนะคะอาจารย์เขามีตัวอย่างนะคะของ ผลงานตรงนี้ที่จะมาแชร์ให้เห็นถึงแรงบันดาลใจในการเริ่มธุรกิจด้วยขอเชิญนะคะ
เดี๋ยวขอขอเสริมอันที่เอกพูดเมื่อกี้นิดนึงครับอย่างอย่างเวลาเราทำใบราคาครับ สมัยก่อนอาจจะมีปัญหาอันนึงที่ที่เจอแต่ไม่รู้เอกเจอหรือเปล่าคือแต่ละร้านซื้อของเราไปแล้วขายราคาไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับ
อ่าตัวนี้เราจะต้องมีเขาเรียกว่า recommend retail price คือ
Recommend
คือมันเป็นปัญหาแบบ จริงๆเราเรามันก็
วกวนมาก
concern เนาะแต่ว่า เหมือนกับในปัจจุบันนะฮะมันจะเห็นภาพชัดกว่าในอดีตมากมากกว่าในอดีตเนื่องจากในในอดีตเราไม่สามารถเช็คได้ว่าของเหล่านี้ ราคาที่รัสเซียเท่าไหร่ราคาที่อินเดียเท่าไหร่ราคาที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่มันมันไม่สามารถเช็คได้แต่ในปัจจุบันนะมันจะมีแอปเช่น Farfetch หรือว่า Lyst อย่างเงี้ยที่สามารถเช็ค สินค้าตัวเนี้ย ออนไลน์ทั่วโลกได้ ฉะนั้น แบรนด์ที่ดีอะฮะคือแบรนด์ที่ control retail price ได้เท่าทั่วทั่วเท่ากันทั่วโลก แต่ว่ามันจะทำได้แค่แบบ luxury brand ที่จะซื้อแบบหลุยส์วิตตองซื้อที่เมืองไทยเท่ากับซื้อที่ยุโรปอาจจะต่างกันแบบ
นิดหน่อย
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่ดีเพราะว่าในท้ายที่สุด ลูกค้ามีสิทธิ์เลือก ซื้อของที่ถูกที่สุด เนาะแล้วเวลาที่เราแบบให้ใครตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ มันจะเริ่มทำลายกันเอง แต่ว่าอันนี้อันนี้เป็น concern แบบ เวลาที่แบรนด์คุณโตมากๆ แล้วมี retail ทั่วโลกมาซื้อ แต่ว่าแค่แค่บอกไว้ก่อนเนาะแล้วกันเนาะว่า
แต่จริงๆแบรนด์เล็กๆก็กระทบอย่างสมัยก่อน ที่ป๊อปส่งออกไปที่ฮ่องกงเยอะๆอะครับ พอฮ่องกงขายแพงกว่าปุ๊บ เขาเจ้าของร้านก็บ่นเลยว่าเออเนี่ยลูกค้าฉันบินมาซื้อเองที่ไทยหรือไม่บางทีก็จะมีแม่หาบบินซื้อไปเพราะว่าซื้อได้ถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ทีนี้สำหรับเอ่อพวกเราที่เอ่อมีความ เอ่อใฝ่ฝันแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่จะไปออกบูธที่ฮ่องกงเนี่ยค่ะอยากให้ช่วยแชร์หน่อยได้ไหมคะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเอ่อเขาชอบ Product Collection แบบไหนถ้าเราจะ
ไม่ได้ไปมานานมากเลย
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าขอแชร์ในมุมมองสมัยก่อน คือสมัยก่อนฮ่องกงอ่ะเป็นประเทศที่เวลาเราไปเที่ยวรู้สึกว่าโอ้โหแฟชั่นเขาล้ำมากแต่ตอนหลังก็คือไทยแซงไปเยอะเหมือนกันเนาะเท่าที่เห็น
คือฮ่องกงอะฮะ มันเป็น financial hub แล้วก็ จริงๆแล้วลูกค้าฮ่องกงส่วนใหญ่เป็นจีนที่ข้ามมาจากเซินเจิ้นอะ เข้ามา spend money เนื่องจากว่า import tax ของฮ่องกงมันเป็นศูนย์ ฉะนั้นตัว luxury product ในฮ่องกงอะมันเลยถูกกว่าในจีน ซึ่งในจีนอะกำแพงภาษีอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
เท่าไทยเนาะ
เข้าไทยเข้าไทย ซึ่งมันแพงมากเนาะแต่ในปัจจุบันอะ มันมีการ เหมือนกับสนับสนุนจากภาครัฐในการที่จะผลักดันให้เซินเจิ้น มาแข่งคู่กับฮ่องกง มันก็เลยอาจจะทำให้เหมือนกับลูกค้าไม่ flow เข้ามาในฮ่องกง มันเลยเกิดปัญหาว่า หมายหลาย ๆ select shop ในฮ่องกงอ่ะ มันปิดตัวลง เนื่องจากว่าตัว traffic flow มันเปลี่ยน เนาะ แต่สิ่งที่ดีจากฮ่องกงที่เราได้ข้อมูลมาคือว่าตลาดในฮ่องกงอ่ะ ในแฟชั่นใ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 นเชิงของ trade เนาะมันก็ยังมีแบบเหมือนลูกค้าจากต่างประเทศอ่ะเข้ามาซื้อ อยู่ ซึ่งมันอาจจะดีกว่าในไทยที่ในปัจจุบันนะ buyer ต่างประเทศไม่ได้บินเข้ามาซื้อแล้วเนาะมันก็จะบินไปฮ่องกงเลยก็คือว่าคนจากมาเลออสเตรเลียญี่ปุ่นยังอยู่ไป บินไปดูสินค้าที่ฮ่องกงอยู่ มันก็เลยเป็น จุดที่เป็นเป็นแบบเหมือน opportunity และการที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณอยากแบบ grow business ไปสู่ตลาดแบบ ต่างประเทศ ขึ้นมา แต่อยากอยากเสริมงานหนึ่งก็คือว่าการตั้งราคาจริง ๆ แล้วอย่างอย่างที่แม่หาบเนี้ยเป็นเนาะเพราะว่า สิ่งที่เรามีและถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริง ๆ แล้วอ่ะมันคือ ซีรีส์วายในไทยเนาะ แล้วก็อันเนี้ยเพิ่งเพิ่งเป็นมาก็คือว่าเราได้ จริง ๆ เป็น chance ละกัน หรือว่ามันเป็นแบบ opportunity หนึ่งที่ อย่างคุณออมอย่างหลิงออมเนี่ย ก็คือซื้อเสื้อไปใส่ แล้วจากนั้นแม่หาบก็คือ
แม่ค้าชาวจีนด้วย
แม่หาบชาวจีนก็คือแบบสั่งเยอะมากสั่งหลายร้อยตัวมากในในทีเดียวใช่ ซึ่งอย่างที่ว่าไปคือในราคาในประเทศอะเราขายที่ประมาณแบบสี่สองแปดแปด เนาะแต่ว่าเขาก็จะแบบนี่แหละเอาไป mark up ขึ้นมา ซึ่งก็คือปัญหาเดียวกันก็คือว่าพอ mark up ปั๊บแพงเกินไป คนจากจีนก็คือบินมาซื้อที่นี่ นะฮะฉะนั้นการตั้งราคาคือถ้ามันแบบ consistency อ่ะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถ control ได้ เพราะว่ามันเป็น resale business เนาะอย่างอย่างแบรนด์กระเป๋าใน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 ปัจจุบันนะฮะเฮ้ยเราก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันขายดี มันเป็น resale business คือถ้าคุณสามารถสร้างสร้าง need ตรงนั้นได้ business คุณก็จะมีเงินมหาศาล เช่น ซื้อไปพันหนึ่ง resale สามพันเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่ a must แต่ถ้าคุณจะทำให้เกิดสิ่ง a must ขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือว่าคุณต้องให้อินฟลูเอนเซอร์ที่มันแบบทุกคนตามถือเนาะแล้วทุกคนก็จะอยากถือตามเหมือนเหมือนในปัจจุบันถ้าดู Pop Mart นะฮะคือสิ่งเดียวกันเนาะ
เข้าคิวกันยาวมากเลย
ใช่ Pop Mart ในปัจจุบัน ใช่ Pop Mart ในปัจจุบันก็คือกลายเป็นเศรษฐีอันดับห้าของจีน ซึ่งคุณต้องคิดว่ามีทรัพย์สินเท่าไหร่กี่แสนล้าน หรืออาจจะล้านล้านบาทเนาะ Pop Mart ทำ strategy ก็คือว่าเห็นลิซ่าถือ โอ้ถ้าคุณอยากได้มากอีตัวลาบูบูสีเขียวอะน่าไม่ไม่น่ากี่เดือนนี่เองอะเนาะเออใช่อ่าปัจจุบันก็คือโตโตดีมากที่ยุโรปกับกับอเมริกา ดาราฮอลลีวูดเริ่มใช้อีลาบูบูเนี่ยขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยมันคือ community อ่ามันคือ strategic movement ละกันที่บางครั้งดีไซเนอร์อาจจะคิดไม่ออก เนื่องจากว่าเรามา concern มาก ๆ กับตัว product กับความงามของตัว product แต่จริงๆแล้วคนที่คิดอันเนี้ยถ้าคุณหาได้หรือคุณมีในตัว business คุณจะไปแน่นอน ทุกทุกอย่างนะทุกทุก industry ไม่ใช่แฟชั่นอย่างเดียว อย่างคุณปลาเอเบอรี่เอง ก็มี strategic ที่ที่แข็งมากคือสามีเขาในการที่เราเราเราฟังเราคือเราพยายามฟังแบบหลายๆ industry แล้วเรามา analysis ขึ้นมาเนาะเขาก็มี analysis ว่าเฮ้ยทำไมคือแบรนด์ที่ success อ่ะอย่างธุรกิจอาหารเองในปัจจุบันโอ้โหแข่งกันแบบเลือดสาดมาก
สู้ตายมาก
สู้ตาย ใช่ เนี่ย
สองเก้าเก้า เอ็ม เค
เนี่ย
ตลาดนี่
ใช่ เนี่ยคือคือในท้ายที่สุดนะฮะแฟชั่นไม่ได้จบที่ครีเอทีฟแฟชั่นจบที่ business เนาะ
สำคัญเลยคมมากแฟชั่นจบที่ business
จะแชร์เรื่องลาบูบูในอย่างไม่อันนี้ประสบการณ์จริงครับ ก็คืออย่างที่เอกแชร์ก็คือมันดังเพราะอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอ่ะคือการบอกปากต่อปาก คือตอนแรกอ่ะ เพื่อนเอกอ่ะ ตอนโควิด ไม่รู้จะทำอะไรเครียดจังเลย เพื่อนเอกซื้ออีลาบูบูเนี่ยมาให้ป๊อปตัวเดียว หลังจากนั้นงอกไปเป็นแบบร้อยร้อยตัวเลยครับ ก็คือเหมือนตอนโควิดเราเครียดเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะซื้อของออนไลน์ซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ยครับ สักพักหนึ่งก็คือลาบูบูเต็มบ้านเลยครับ แล้วก็ออกออกก่อนคนอื่นเลิกแล้ว เพราะว่า
<chuckles>
วางไว้ก็เหนียว
<chuckles>
ว่าเราต้องหูไวตาไวต้องจับกระแสไวรัลแล้วก็วิเคราะห์ตลอดอย่างนั้นถูกไหมคะเพื่อที่จะจับโอกาสธุรกิจตรงนี้ให้ได้ ซึ่งมันมีอยู่ทุกธุรกิจไม่ใช่เฉพาะแฟชั่น
แล้วก็เหมือนลาบูบูตอนแรกมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ commercial ขนาดนี้ครับ มันเป็นเหมือน art toy แล้วก็ทำมาในจำนวนที่ limited สมมุติแบบนี้มีห้าสิบตัว ราคามันก็จะพุ่งเหมือนหุ้นเลยครับ อย่างสมัยก่อนที่ซื้อ แล้วมันก็จะมีช่วง down ลงมาแป๊บหนึ่งแล้วอยู่ดีๆ Pop Mart อะไปทำให้มัน commercial ขึ้นมา ส่งให้ลิซ่าส่งให้คนนู้นคนนี้มันก็เลยกลับมาใหม่
แสดงว่านี่แหละคือกลยุทธ์ทางการตลาด นี่คือ strategy ที่แข็งมากๆ ซึ่งแอบซ่อนอยู่โดยที่เราต้องมาวิเคราะห์